ครับสถานการณ์ทางการเมืองเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ดูเหมือนจะเป็นสถานการณ์ที่วิตกกังวลของพี่น้องประชาชนชาวไทยกันอย่างกว้างขวางนะครับ ด้วยเกรงว่า จะก่อเกิดแรงปะทะกันระหว่างกลุ่มการเมืองสองขั้วที่เห็นต่างกันนะครับ เพื่อจะนำ ไปสู่ ความรุนแรงอันจะก่อเกิดนะครับ การสูญเสียชีวิตเลือดเนื้อครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งครับ พอมาถึงสัปดาห์นี้ดูเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างดูจะสงบลงไปมากมากมายเลยทีเดียวครับ เมื่อมีการประกาศกฎอัยการศึกเกิดขึ้นนะครับ แล้วหลายฝ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการประจำบุคคลสำคัญต่างๆนะครับ รวมไปถึงนักการเมืองและคู่ขัดแย้งนะครับ ก็ได้เข้ามามีการพูดคุยกันนะครับ แม้ว่าจะยังไม่เป็นบรรยากาศที่คลี่คลายลงตัวนะครับ แต่ก็ดูเหมือนว่า มีแนวโน้มที่จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหานะครับได้ดีทีเดียวนะครับ ก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร สำหรับบทกวีชิ้นนี้นะครับ ที่ตีพิมพ์ในคอลัมน์กวีทัศน์เนชั่นสุดสัปดาห์ฉบับนี้นะครับ มีชื่อว่ารู้ข้าพเจ้ารู้และเข้าใจนะครับ ซึ่งเป็นบทกวีของคุณนรพันลบ ประนุษนรพานนะครับ คุณพันลบประนุนรพานนี่เป็นกวีชาวจังหวัดยะลานะครับ มีผลงานการประพันธ์มาแล้วมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบทกวีเรื่องสั้นนวนิยายสารคดีนะครับ และความเรียงต่างๆนะครับ และคุณนรพันลบก็เป็นกวีที่เคยได้รับรางวัลกวียอดเยี่ยมนะครับ ของรางวัลพานแว่นฟ้านะครับ ซึ่งเป็นของรัฐสภานะครับ แล้วก็เคยได้รับรางวัลยอดเยี่ยม รางวัลนายอินอวอร์ด มาติดต่อกันมาหลายครั้งนะครับ จากนั้นคุณนรพันลบนะครับ ก็ได้มีผลงานตีพิมพ์ตามหน้านิตยสารต่างๆเรื่อยมานะครับ ถือว่าเป็นบุคคลที่ทำงานในด้านวรรณกรรมมาอย่างสม่ำเสมอไม่ขาดสายนะครับ บทกวีชิ้นนี้นะครับ เป็นบทกวีที่ พรรณนานะครับ ถึงความรู้สึกนะครับ ที่อยากให้สังคมนี้เกิดความเป็นเอกภาพนะครับ เป็นหนึ่งเดียวนะครับ มีความรักและมีปรัชญาการเรียนรู้ร่วมกัน โดยอย่างใช้เหตุใช้ผลในการอธิบายสังคมอธิบายชีวิตของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติวิธีนะครับ กรอบความคิดเดิมๆนะเป็นเป็นบทกวีที่บอกถึงกรอบความคิดเดิมๆบางครั้งนะครับถ้าสิ่งที่ดีก็ควรจะทนุบำรุงรักษาไว้เพื่อเป็นแบบอย่างของสังคมต่อไปในขณะเดียวกัน สิ่งที่มันชำรุดผุพังนะครับ ทางแนวคิดหรือวิธีการปฏิบัติใดๆนะครับ บทกวีบทนี้สะท้อนให้เห็นว่า เราก็ควรจะมีวิวัฒนาการใหม่ๆเกิดขึ้นในสังคมนะครับ ซึ่งความเชื่อของกวีแต่ละคนหรือกวีทัศน์ของแต่ละคนนะครับ ก็มีความต่างกันไปสำหรับงานชิ้นนี้นะครับ ถือเป็นผลงานที่ มีความไพเราะลงตัวนะครับ และมีความโดดเด่นในเรื่องของการใช้ถ้อยคำและเนื้อหาที่มีความสั้นกระชับ แล้วก็ได้คำได้ความติดตามได้ในเนชั่นสุดสัปดาห์ครับ คอลัมน์กวีทัศน์ครับ